วี โฟร์ ธรรมดากับ วี โฟร์ เอส เนี่ยจะมีความจุเครื่องยนต์ที่มากกว่า แต่ วี โฟร์ อาร์ เนี่ยมีเครื่องยนต์ความจุ ซี ซี ที่น้อยกว่า แต่มีแรงม้ามากกว่า วี โฟร์ อาร์ วี โฟร์ อาร์ จะเป็นโช้ค manual เป็น Öhlins manual ถ้าเป็น วี โฟร์ เอส จะเป็นโช้คไฟฟ้า มันมีจุดเด่นชัดอยู่จุดหนึ่งครับที่ผมจะบอกให้ก็คือ มองจุดนี้ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าตัวนี้คือตัว R หรือ วี โฟร์ ธรรมดา ก็
ลูซี่เจ็ดแปดเก้านะครับผมเป็นเว็บพนันออนไลน์ระบบ auto นะครับผมมีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายภายในเกมนะครับผมมีโปรโมชั่นแนะนำเพื่อนรับค่าคอมมิชชั่น ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับผมมีระบบสะสมแต้มรับของรางวัลพิเศษมากมาย มีระบบเปิดไพ่เพื่อจะแจกเครดิตฟรีให้กับทุกท่านเลยนะครับมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับผมและก็มีระบบวงล้อนะครับผมลุ้นทองคำหนักมูลค่า หนึ่ง บาทนะครับผมใครสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมคลิกลิงก์เข้าไปด้านล่างนี้เลยนะครับผม
โอ้โห รถโคตรเยอะเลยว่ะ Suzuki Ducati Yamaha Honda แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผม โอ้โห
Okay.
แม่งโคตรเยอะเลยรถวันนี้ สวัสดีครับ อยู่กับช่องทีมงานกรชครับ วันนี้ก็กลับมาที่นี่อีกแล้ว ยังอยู่ที่เดิมครับโอฟักซูเปอร์ไบค์ครับ ร้านที่รับ service รถจักรยานยนต์ของพวกตัวเองเท่านั้นครับ ไม่รับลูกค้านอกนะ ตอนนี้ก็ มีมากลับมาแล้วที่ว่าเอาไปขาย จริงๆไม่ได้ขายวันนั้นก็ เอาไปแต่งโฉมมาใหม่ วันนี้ก็เลยว่าจะมาถ่ายรีวิวให้ดูว่าไอ้สีแดงเนี่ยทำอะไรมาบ้าง แต่ผมดูดูแค่ข้างหน้าก่อนนะ ก่อนที่จะไปชมดูข้างหน้าก่อน หน้าตามันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ เหมือนหน้ามันบูดขึ้นอ่ะดูดิเนี่ยคิ้วตกด้วยมีคิ้วมีคิ้ว มีคิ้วตกมีหูกลางโธ่เหมือนคนศัลยกรรมยังไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยววันนี้จะพามาเจาะลึกรายละเอียดของ Ducati วี โฟร์ คันนี้ว่ามันพิเศษยังไงทำไมผมต้องดั้นด้นระยะทางประมาณ สองหมื่น ลี้เพื่อจะมาถ่ายรถคันนี้ให้ดู มันมีรายละเอียดพิเศษยังไงนะ เดี๋ยวก็ไปชมคลิปกันดีกว่า ก็ก่อนจะไปชมคลิปก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลามีคลิปตลกตลกไม่ใช่ เวลามีคลิปใหม่ๆ ก็จะได้แจ้งเตือนทุกท่านนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางทีมงานกช ไปเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าไป ใส่เสื้อแดงมาขนาดนี้ก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องมารีวิว Ducati แน่นอนเลยนะ ดูโลโก้ด้วยนี่ใจรักสองล้อ ก็จะบอกว่า Ducati นี่เป็นรถที่ผมชื่นชอบมาแล้ว ตั้งแต่เป็นวัยรุ่นอยู่เลย ตอนนั้นก็คือรถคันแรกบิ๊กไบค์คันแรกของผมก็คือ Ducati แต่เป็นตัว เจ็ดเก้าหก Monster นะ แต่ด้านหลังผมนี่ มันไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอเท้าความนิดนึง คือเมื่อปี สองพันสิบแปด เนี่ย เมื่อ สอง ปีที่แล้วล่ะ Ducati มีการออกรถรุ่นหนึ่งออกมา นั่นก็คือ Ducati V โฟร์ อาร์ นะ คันนั้นก็คือเป็นโมเดลมาจากต่างประเทศ ก็คือมาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์เมื่อปี สองพันสิบแปด ที่ประเทศไทย ราคาเปิดตัวก็อยู่ประมาณ สองล้านเก้าแสนบาทนะ สองล้านเก้าแสนคือได้ท่อเดิมนะ เป็นชุดคลัตช์เดิมคลัตช์อะไร แต่ว่าชุดแต่งที่มันมาจากโรงงาน Ducati ก็จะมีล้อมาเชสล้ออะไรมาด้วย แต่วันเนี้ยด้านหลังผมนี่ดูโลโก้ก่อน นี่มัน Panigale V โฟร์ อาร์ เย็ดเข้มาอยู่ได้ไงวะ ถ้าคันนั้นที่ผมเจอที่มอเตอร์โชว์มันเป็นคันนี้จริงๆ วันนี้เราจะได้สัมผัสครับผมว่ารถมูลค่าคันละ สามล้านบาท มันเป็นยังไง ใช่คันนี้หรือเปล่า ไปเดี๋ยวไปเจอกันเลยไป อ่ะหลายๆคนอาจจะเคยเห็นรถคันนี้นะ จากคลิปวิดีโอจากช่อง Layzaracing มาแล้ว วันนี้ผมจะมารีวิว การรีวิวของผมคันนี้จะไม่ได้มาดูของแต่งนะว่าคันนี้ใส่อะไรมาบ้าง แต่ผมจะเปรียบเทียบให้ดูว่าคันนี้กับ V โฟร์ อาร์ น่ะมันเหมือนกันมันต่างกันตรงไหนนะ ก็ก่อนอื่นจะเริ่มคลิปเดี๋ยวผมขอเฉลยไปก่อน คันนี้คือ Panigale V โฟร์ อ่าคือ V โฟร์ ธรรมดานะครับ ไม่ใช่ วี โฟร์ เอส จะเป็นโช้คธรรมดานะ แต่คันนี้มีการปรับแต่งเพิ่มเติมขึ้นมา เพื่อจะให้มีความใกล้เคียงกับตัว V โฟร์ อาร์ คันละ สามล้านมากที่สุด นี่เป็นไง ก็รายละเอียดของแต่งเพิ่มเติมก็ไปดูได้ที่ช่องเลซ่านะ ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำคร่าวๆก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดส่วนของเครื่องยนต์ก่อน เครื่องยนต์ดีกาตี้โอ้เอาไหม เครื่องยนต์ Ducati V โฟร์ เนี่ย มันจะมีแรงม้า มี ซี ซี มาจากโรงงานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ซี ซี นะ แต่ในส่วนของ V โฟร์ อาร์ คันละ สามล้านเนี่ย มันจะมีเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพัน ซี ซี ไม่เกินนี้ เพราะฉะนั้นความจุของเครื่องยนต์ V โฟร์ ที่เป็น V โฟร์ ธรรมดากับ V โฟร์ เอส เนี่ย จะมีความจุเครื่องยนต์ที่มากกว่า แต่ V โฟร์ อาร์ เนี่ย มีเครื่องยนต์ความจุ ซี ซี ที่น้อยกว่า แต่มีแรงม้ามากกว่า นี่คือข้อที่หนึ่งที่ผมจะเปรียบเทียบให้ฟัง ส่วนคันนี้มีการเปลี่ยนแปลงตัวไหนบ้าง เพิ่มขึ้นตัว เอาจุดที่มองมองมองเห็นง่ายที่สุดก็คือชุดแฟริ่งนี่ ชุด fairing ตัวนี้สังเกตว่า ด้านหน้าของตัวรถเนี่ย มันจะกว้างขึ้นนี่มันจะกว้าง เดิมทีเนี่ยถ้าเป็น วี โฟร์ ธรรมดาตัวไฟมันจะแคบ แล้วก็ด้านปีกด้านด้านด้านข้างเนี่ยมันจะไม่มี แล้วที่สำคัญคือตัวคีบระบายอากาศความร้อนตรงนี้ถ้าเป็นในตัว วี โฟร์ ธรรมดาที่ไม่ใช่ วี โฟร์ อาร์ จะไม่มีแต่ตอนนี้พี่เลเราไปเปลี่ยนเพิ่มเติมขึ้นมา ก็คือจะมีคีบเหมือนปลาฉลามนี่ช่วยระบายความร้อน เอ่อมีปีกไว้ กดแรงลม นะตรงนี้ ส่วนสำคัญก็คือ วี โฟร์ อาร์ วี โฟร์ อาร์ จะเป็นโช้ค manual เป็น Öhlins manual ถ้าเป็น วี โฟร์ เอส จะเป็นโช้คไฟฟ้าและ วี โฟร์ ธรรมดาก็จะเป็นโช้คธรรมดาแต่ไม่ใช่ Öhlins ตัวนี้ตัวนี้ก็พี่ Layzaracing เราก็จัดใหม่โช้คหน้าเป็น Öhlins เมื่อกี้ได้ยินข่าวแว่วๆมาโช้คหน้าโช้คหลังก็เป็นแสนนะ โช้คหลังก็เปลี่ยนใหม่ด้วยตัวนี้เป็น sub tank มามีตัวปรับด้วย ตัวนี้เป็น Öhlins ของแท้ ชุดแผงคอก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่ เป็นแผงคออลูมิเนียมนะกระปุกเบรกตัวนี้เป็นรอสซี่หมุดทอง หกหมื่นแน่นอนไม่ต่ำกว่าหกหมื่นแน่นอน ชุดคลัตช์ เป็นโลโก้แดงนะ Ducati ข้อสำคัญของ Ducati จะแตกต่างจากตัวพันรุ่นอื่นคือตัวคลัตช์เนี่ยจะเป็นคลัตช์น้ำมันนะ คือจะต้องใช้ตัวคลัตช์น้ำมันในการกดแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นอื่นตัวพันยี่ห้ออื่นอาจจะเป็นคลัตช์สายธรรมดา นะ นี่คือข้อแตกต่างของมัน ส่วนส่วนอื่นที่เพิ่มเติมที่พี่เลอัปเกรดขึ้นมาก็คือ วี โฟร์ อาร์ เนี่ยจะมีถังน้ำมันที่เป็นสีอลูมิเนียม มาจากโรงงานอยู่แล้ว แต่ครั้นี้เลซ่าก็ไปทำการขัดสี เอาเป็นว่าผ่านกระบวนการแต่งมาแล้วกันอ่ะถังน้ำมันเพื่อให้มันมีความเหมือน วี โฟร์ อาร์ มากที่สุดผมคิดว่าสีมันก็น่าจะใกล้เคียงกันแหละนะ ส่วนใครที่มองว่า วี โฟร์ อาร์ กับ วี โฟร์ เอส แล้วก็ วี โฟร์ ธรรมดาเนี่ย มองยังไงให้แตกต่าง มองจุดไหนให้แตกต่าง มันมีจุดเด่นชัดอยู่จุดหนึ่งครับที่ผมจะบอกให้ก็คือมองจุดนี้ปุ๊บคุณจะรู้เลยว่าตัวนี้คือตัว R หรือ วี โฟร์ ธรรมดาก็คือชุดของเฟรมนี่ตัวเฟรม วี โฟร์ เอส และ วี โฟร์ อาร์ ไอ วี โฟร์ เอส และ วี โฟร์ ธรรมดาเนี่ยตัวเฟรมจะเป็นสีบรอนซ์นะเนี่ยตัวที่เราหุ้มคาร์บอนไว้เนี่ย ตัวด้านในเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์แต่ถ้าเป็น วี โฟร์ อาร์ แท้ๆที่มาจากโรงงานคันละสามล้านเนี่ย ตัวเฟรมด้านในเนี่ยมันจะเป็นสีดำ สีดำล้วนเลย นี่คือข้อบ่งบ่งชัดนะ ว่า วี โฟร์ คันนี้คือ วี โฟร์ อาร์ แท้ๆหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าชุดสีหรือว่าโช้คชุดอะไรมันแปลงกันได้แล้วก็ได้รับความนิยมสูงในการดัดแปลง นะ ทีนี้เราแทบจะมองไม่ออกเลย แต่ว่าจุดที่ผมบอกให้ก็คือตัวชุดโครงด้านในเลยนะ ที่เป็นสีบรอนๆเนี่ย ถ้าเป็น วี โฟร์ อาร์ แท้มันจะต้องเป็นสีดำเท่านั้น ก็เลซ่าก็จัดการคลัตช์แห้ง คลัตช์แห้งกรุ้งกิ้งกรุ้งกิ้งก็หนวกหูหนวกหูบอกเลย หนวกหูมาก อ่ะแล้วอีกจุดหนึ่ง ล้อ ล้อตัวนี้จะเป็นล้อ โอ แซด Racing นะ ตัวนี้ก็คือเลซ่ามันแต่งเข้ามา แต่ว่าถ้าเป็น วี โฟร์ อาร์ จริงๆอ่ะ มันจะเป็นสามก้าน สามก้านคู่ เขาเรียกว่าสามก้านคู่ดีกว่า มันจะคู่กันหนึ่ง สอง สาม เป็นมาเชสนี่สีดำนะจะเป็นสามก้านคู่ แต่ตัวนี้จะเป็น โอ แซด มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งแน่ ท่อเป็น Akrapovic Full System ซึ่งสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ ระหว่าง วี โฟร์ อาร์ วี โฟร์ เอส และ วี โฟร์ ธรรมดา นี่ ปั๊มหน้าจะเป็น ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น จี โฟร์ เอ็ม เอส นะ เพราะว่าลักษณะมันน่าจะใหญ่กว่า จี โฟร์ อาร์ เอ็กซ์ อยู่ ลักษณะโช้ค ลักษณะคาลิปเปอร์เบรก จานตัวนี้รู้สึกจะเป็นเมมโบทานตะวัน floating แม่งสั่นทุกคัน ช่วยอะไรตรงนี้ก็คือช่วยในการเข้าโค้งเวลาชะลอเบรกในโค้งอ่ะจานมันจะสั่นมันจะมันจะดิ้นตามผ้าเบรกเอางี้ดีกว่า มันจะดิ้นตามผ้าเบรกสังเกตที่มือผมมันจะดิ้นตามผ้าเบรกมันจะทำให้การจับของผ้าเบรกเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้น นะ สวยว่ะคันนี้ อืม นี่สติกเกอร์ สติกเกอร์ตัวนี้นี่ น่าจะติดเอาใหม่นะเนี่ย เพราะว่าถ้าเป็น วี โฟร์ ธรรมดาจะไม่มีสติกเกอร์แบบนี้ แต่นี่เลซ่านะเก็บทุกรายละเอียดจริง เหมือนมาก ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เล่นรถบิ๊กไบค์จริงๆ หรือว่าอยู่ในวงการผมว่าแทบแยกไม่ออกเลยนะ วี โฟร์ เอส วี โฟร์ อาร์ วี โฟร์ ธรรมดา แต่ผมบอกว่าคันนี้คือ วี โฟร์ ธรรมดาที่แม่งเหมือน วี โฟร์ อาร์ มาก เหมือนมาก สังเกตดิ คุณจะมองไม่ออกเลยถ้าไม่มองสีโครงว่าตัวนี้คือ วี โฟร์ อาร์ หรือเปล่า นะ นี่เพราะโช้คที่เปลี่ยนมาก็จะเป็น Öhlins Öhlins ตัวนี้อยู่แล้ว Öhlins ตัวธรรมดา เป็นไงล่ะท่านผู้ชม อ้าวไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยนี่โช้คหลัง โช้คหลังเป็น Öhlins ที ที เอ็กซ์ นะตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เคยใช้อยู่ตอนที่เรามี แซด เอ็กซ์ สิบ ใช้อยู่พักหนึ่งแล้วก็ถอดขายให้ เสียโอมสายชิวไปตอนนั้น สี่หมื่น กว่า ขายมันกดราคาคุณเหลือ สองหมื่น เวนจริงๆ โอ้ย สวยมากครับคันนี้ แต่การสะบัดตัวนี้เลซ่าใช้เป็นแบรนด์ของมาติด มันคือไข่ไม่รู้ ไม่เคยใช้ แต่ก็คิดว่าน่าจะดี เป็นไงครับ อ่ะพอจะได้ไอเดียหรือยังว่าทำไม วี โฟร์ เอส วี โฟร์ อาร์ วี โฟร์ ธรรมดามันแตกต่างกันตรงไหนวิธีดูคร่าวๆนะอันนี้เป็นสูตรไม่ลับของผมนะก็คือผมพยายามรวบรวมข้อมูลอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างก็ ฝากไว้พิจารณาแล้วกันนะแต่คันนี้บอกจริงว่าสุดมากในระดับ หัวแถวของประเทศเลยแหละสำหรับ วี โฟร์ มีอะไรที่ยังไม่แต่ง น่าจะน่าจะลองแต่งน็อตกึ่งมือของของน้าอะไรวะน้าอะไรวะ จำแม่งไม่ได้ว่ะไอ้น้าอะไรน้า น้าที่ขายน็อตกึ่งมือเวฟอ่ะเออลองเอามาใส่ดูน่าจะเข้าท่าว่ะ โอ้ย ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน อ้าเจ๋ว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  อ่ะเรียบร้อยไปแล้วสำหรับคลิปรีวิว วี โฟร์ อาร์ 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 อะไรวะเออ วี โฟร์ อะไรก็ไม่รู้เรียกมันเถอะเอา วี โฟร์ อาร์ แล้วกัน ก็ตอนนี้ก็บ้านเลซ่าก็นี่บิ๊กไบค์ตามที่เห็นก็คือ แอล เจ็ด อาร์ วัน ซี บี อาร์ พัน เอส พัน อาร์ อาร์ นี่คืออาณาจักรบิ๊กไบค์ของ Layzaracing นะครับผมก็เดี๋ยวว่างๆวันหลังเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูอีกเนาะเผื่อเลซ่าแม่งซื้อรถอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่า ผมมองแล้วคงจะไม่หยุดแค่นี้หรอก นะอนาคต ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe ไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางทีมงานกชนะวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ